ครับสวัสดีครับ เช้านี่ก็เช้าวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel ครับ วันนี้ก็มาดูเบ็ด เหมือนเดิมแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี่ผมก็ได้สี่ตัวครับ <laughs> ก็ไม่ได้กูเบ็ดกลับครับใส่เบ็ดไหวกันเลยวันนี้จะมาดูครับ แต่เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแรงนะครับ ตกแรงมากครับเมื่อคืนนี่ครับ เอาอีกอะไรครับ ท่วมเมื่อแล้วครับเขาไม่ไม่เห็นเขาแล้วครับ <laughs> เห็นแต่น้ำเลยครับ นี่ครับเบ็ดผมก็ใส่ไว้นี่แหละ ใส่บนเก่าแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ <laughs> มีตัวกินไหมครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศครับเมฆครึ้ม นี่ครับมันมีกินนะครับ จะหมานจะตัวไหมครับวันนี้กูก็บ้านเลยครับ เพราะว่าปลาเขาก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับเขาขึ้นไปข้างบนนั่นแหละปลา ไม่มีแล้วครับ ไม่กิน มีแต่น้ำครับนะครับ น้ำท่วมเขาเมื่อละ ครับเดี๋ยวคอยรุ่นนะครับว่ามีตัวไหนเลย ครับเดี๋ยวคอยรุ่นครับว่าจะมีตัวไหมครับครับครับบรรยากาศตอนเช้าไก่แจ้งครับ กูไปเลยนะครับ ตอนนี้มาคันสุดท้าย มาดูแถวคันสุดท้ายนะครับ ดูมาเกือบหมดแล้วครับไม่มีปลาติดแล้วครับ เหลือสองคันสุดท้ายครับ เอามีคันนี้คันนี้มีพันครับเดี๋ยว ดูก่อนที่มีตัวไหมครับ มีพันครับมีพันโก้เขา ไปดูครับ เพื่อจะได้จักตัว ไปรุ่นครับ อยู่ไหม โอ้อยู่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  อยู่อยู่อยู่โอ้ อยู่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  นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใหญ่มากครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ <laughs> ดูมาเกือบหมดเบ็ดแล้วครับ <laughs> เพิ่งได้นี่แหละครับ ครับไปต้มอยู่แล้วครับ เก็บครับ บุย กำไม่หลับเลยครับ กำไม่หลับเลย เด็ด เด็ด เด็ดครับ ครับไม่ฟ้าวเลยนะครับ ได้ต้มอยู่แล้วครับตัวใหญ่อยู่ครับ นะครับเดี๋ยวไปเก็บ คันสุดท้ายครับไม่รู้จะมีไหม ดูคันสุดท้ายครับ ฝนดีอ่ะ คันสุดท้ายมีไหม ไม่มีมั้งเฉยตุยมีครับ ไปครับเก็บกลับบ้าน โอ้มีช่อนหน่อยโอ้ยอะไรนี่ ปลาหลุมพองโดนกัดพร้อม <laughs> ปลาหลุมพองครับมันโดนปลาช่อนกัด ว่าปลาช่อนเขาจะกินครับ ไปครับ มาสองตัว <laughs> โดนปลาช่อนกิน โดนปลาช่อนกัดครับ ทำไมเขาไม่กัดลึกๆจะโดนเบ็ดเขาไม่รู้เขาไปดู กัดขึ้นตัวเนาะ ครับสองแต้มครับ ครับมาดูป๋ารวมครับ ครับนี่ครับป๋ารวมครับเช้านี้ครับ ก็ได้สองตัวนะครับก็พอได้ พอได้เมื่ออยู่แล้วครับตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ แล้วก็ปลาหลุมพองนะครับตัวหนึ่งครับ ปลาหลุมพองก็โดนปลาช่อนกัดครับ ครับกินได้ปะ เขาจะกัดลึกๆก็ไม่กัดครับ ครับก็แบบนี้แหละครับหากินครับมันก็มีหมานไม่หมานนะครับ แต่ก็ถือว่าพอได้กับเขาอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรข้างบ้าน channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ